เอ่อสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Blue Archive พี่เด็กครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้จะขอทำเป็น Blue Archive หนึ่งศูนย์หนึ่ง Remake อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ครั้งก่อนที่เคยทำหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปอันนั้นมันเพิ่งฝึกทำนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันเข้าใจค่อนข้างง่ายแล้วกันแล้วก็ ให้มันสามารถย่อยสำหรับผู้เล่นใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะขอเริ่มกันเลยกับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ สิ่งที่เราจะเริ่มกันก็คือจะเป็นเรื่องของ ยู ไอ ที่หน้าแรกก่อนเลย ยู ไอ ที่หน้าแรกเอาสิ่งที่สำคัญก็คืออันนี้นะครับ อ่า อันบนสุดตรงนี้ที่เป็นรูปไฟฟ้า อันนี้ก็คือเป็น เอ พี ที่เรามีอยู่ ซึ่ง เอ พี ของเกมนี้ จะสามารถผลิตออกมาได้ตกเรทหนึ่งชั่วโมงได้ สิบ เอ พี ก็คือ หนึ่ง เอ พี ต่อ หก นาทีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ให้สูง อ่า ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็คำนวณดีๆ อย่าให้มันเกินแคปที่คุณมีอยู่ณเวลานั้นนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็คือเครดิตที่ใช้ในการซื้อของต่างๆ หรือการอัพสกิลต่างๆในเกมนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือเพชรที่จะใช้ในการเปิดกาชาหรือใช้อย่างอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ อ่าเป็นการเปลี่ยน แอล ทู ดี ของนักเรียน แอล ทู ดี คืออะไรก็คือเนี่ยครับ ตรง background ตรงนี้ที่เป็นนักเรียนประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้จดหมายจดหมายในนี้มันจะเป็นจุดที่รับของต่างๆเอาไว้อยู่ใน ไอ ดี นะครับ โดยที่โดยส่วนใหญ่แล้ว ของที่เข้ามาอยู่ในจดหมายนี้จะมีอายุอยู่ เจ็ด วัน ถ้าเก็บออกมาไม่ทันก็คือเสียไปฟรีๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีของบางอย่างเช่น อ่า พวกแพ็คเติมเงินที่เราไปเติมมาอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ได้ถาวรจนกว่าเราจะกดเก็บออกไปนะครับ แต่ว่า อ่า มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการทำ overcap เอ พี นะครับ ก็เมื่อ เอ พี ของเรามันเกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว เอ พี ส่วนเกินมันจะถูกส่งเข้ามาอยู่ในจดหมาย แล้วก็จะมีอายุอยู่ได้เพียงแค่ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ากดออกมาไม่ทันก็คือเสียไปฟรีๆนะครับผม ต่อมาจะเป็น Momo Talk ครับ Momo Talk จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ให้เราได้คุยกับนักเรียนเพื่อรับรู้เนื้อเรื่องต่างๆของนักเรียนนะครับ แล้วก็สามารถฟาร์มเพชรได้ แล้วก็ ถ้ามันไปถึงจุดจุดหนึ่ง ของเนื้อเรื่องแล้วเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า แอล ทู ดี ก็คือไอ้ที่ตั้งอยู่ตรง background ตรงนี้ เอามาตั้งไว้ได้นะครับผม แล้วก็วิธีการปลดเนื้อเรื่องต่างๆ ก็คือการเพิ่มค่าสายใยของนักเรียนตรงนี้นะครับ ซึ่งการเพิ่มค่าสายใย ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงถัดไปนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ tax นะครับ ซึ่ง tax ตรงนี้
ぜひこちらを先生に
หลักๆแล้ว ที่ควรจะต้องใส่ใจคือ Daily กับ Weekly นะครับ
解決していただければと。
ซึ่ง Daily มีการอธิบายไปแล้วในคลิป หนึ่งศูนย์สี่ สามารถไปดูกันได้ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ส่วน Weekly อันนี้จะมีความคล้ายคลึงกับทาง Daily เลย เพียงแต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขในการทำที่เยอะกว่า แล้วก็จะมี quest บางอย่างที่เพิ่มขึ้นมา เช่นการเคลียร์ Commission อ่าจะมีเรื่องของการ clear scrimmage ตรงนี้ แล้วก็จะมีการ craft นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดแต่น้อยทำให้ได้หก quest นะครับ ถ้าเกิดทำได้หก quest แล้วรับเพชรก็เท่ากับว่าโอเคแล้วสำหรับจุดๆนี้ ส่วน achievement achievement มันจะเหมือนกับเป็นจุด checkpoint นะครับในการเล่นทั่วไปธรรมดาเลย เมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว มันก็จะได้เป็นเรื่องของของรางวัลที่แถมมาให้ประมาณนี้นะครับ ส่วน challenge เรียกว่าเป็นจุดเพชรฉุกเฉินแล้วกัน มันจะเป็นเรื่องของการลุยด่านทุกๆด่านนะครับ ในด่านทั่วไปกับด่าน hard แบบที่มีการจำกัด turn แล้วถ้าเกิดว่าเราผ่านได้เราก็จะได้เพชรจำนวนหนึ่งมา แต่ quest พวกนี้ทำได้เพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น ก็เรียกว่าเป็นจุดเพชรฉุกเฉินแล้วกันสำหรับคนที่เพชรขาดแคลนในแต่ละช่วงก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มเข้าสู่ ยู ไอ หลักของเกมนะครับก็อันนี้เป็นขอเริ่มกันที่คาเฟ่ก่อนเลย ซึ่งคาเฟ่จะเป็นหนึ่งจุดที่สำคัญกับเกมนี้มากๆ และก็ทุกๆ ไอ ดี เลย โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่จะเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ไอ
素敵なお料理が見つかれば良いのですが。
ดี ของคุณ เจริญเติบโตได้ดีมากๆณจุดๆนี้ถ้าคุณขยายในส่วนนี้ได้เร็วนะครับ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผลิต เอ พี ให้กับคุณทุกๆวัน
ね。
โดยที่ณปัจจุบันถ้าเกิดว่าคุณสามารถลุยไปถึงด่าน ยี่สิบเอ็ดขีดห้า แล้วผ่านได้
クールなウーロン茶がいいです。
คาเฟ่ rank สูงสุดที่ทำได้ตอนนี้คืออ่า
コーヒーやコーラは好きじゃないです。
rank แปดนะครับแล้วก็ ทุกๆการขยาย rank คาเฟ่มันจะขยายค่า comfort ตรงนี้เพิ่มทีละ ห้าร้อย ห้าร้อย และหน้าที่ของเราก็คือต้องหา
次のシャーレでの提携業務は。
ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เอามาแปะเอาไว้ในคาเฟ่เพื่อที่จะให้ค่า comfort ตรงนี้เต็ม เพื่อให้มันผลิตค่า เอ พี ให้ได้สูงสุด
次のシャーレでの提携業務は。
ณเวลานั้นของ อ่าตัวคาเฟ่ของคุณนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัว comfort ของคุณเต็ม
あら、
การผลิต เอ พี ตรงนี้
とてもいいところですね。
มันจะทำให้มันตันเท่ากับ cap อะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ทำให้คุณสามารถเลือกฟาร์มได้ค่อนข้างจะสะดวกพอสมควรนะครับในจุดๆนี้
いい雰囲気ですね。
ต่อมาในเรื่องของคาเฟ่ก็คือเรื่องของการอัพนะครับ ก็นี่ครับการอัพก็จะอยู่ที่ตรงนี้เข้ามาที่
素敵なお料理が見つかれば良いのですが。
comfort กด rank up แล้วก็ถ้าคุณมีสิ่งนี้ แต่ละเลเวลจะต่างกันนะครับ แต่ว่ามันจะหาได้จากด่าน สามขีดห้า หกขีดห้า เก้าขีดห้า แล้วไล่ไปทุกๆสามด่าน
委員長、きちんとお食事を取られてるでしょうか。
ในการที่ผ่านด่านครั้งแรกคุณก็จะได้สิ่งนี้มา เมื่อคุณได้มาให้มาอัพเลเวลทันทีนะครับ เพื่อที่จะให้มันผลิตในเรื่องของพลังงานออกมาให้ได้เยอะที่สุด
素敵な格好の人がいっぱい。
นะครับผมตรงนี้ ต่อมาในเรื่องของคาเฟ่ก็ยังจะมีอ่าสิ่งอื่นที่ทำได้ก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มค่าความสัมพันธ์นักเรียน
あら、
ทุกอ่าเกมนี้มันจะรีในเรื่องของนักเรียนที่เข้ามาในคาเฟ่ตอนเวลาตีสองและบ่ายสองของแต่ละวัน
とてもいいところですね。水着なのに
และถ้าเรามีนักเรียนที่เข้ามาอยู่ในคาเฟ่
誰にも気づかれないんです。
นะครับ อันนี้คือนักเรียนที่เรามีครอบครอง ทุกๆครั้งที่เราเข้ามาในคาเฟ่ครั้งแรกมันก็จะมีเป็นขีดเหลืองๆขึ้นมาสามขีดอยู่ข้างหน้านักเรียนแต่ละคน
料理の偉大なところは
ซึ่งเราก็สามารถกดคุยไปได้ทุกคน
一皿に。
และเมื่อเรากดเข้าไปเราก็จะได้ในเรื่องของค่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับ และค่าความสามารถตรงนี้จะมี cooldown สามชั่วโมงในการที่จะกดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีเวลาว่างก็สามารถมากดได้เพื่อเพิ่มค่าความสามารถนักเรียนนะครับผม อีกจุดหนึ่งก็คือปุ่มนี้ invitation ในส่วนตัวของผมตอนนี้มันติด cooldown อยู่ ถ้าเกิดว่าของใครเป็นปุ่มสีขาวมันจะจะสามารถกดเชิญได้ แล้วก็ปุ่มนี้เมื่อกดไปจะมี cooldown ยี่สิบ
とりあえず一回
ชั่วโมงก่อนที่จะกดได้ครั้งหนึ่งนะครับ
あげてみようかな。
ก็จะสามารถเชิญนักเรียนเข้ามาได้หนึ่งคน แล้วก็อาจจะให้ในเรื่องของของขวัญอะไรต่างๆก็ได้นะครับ
意外と動きやすいし、
แล้วก็อีกจุดหนึ่ง
悪くない。
สำหรับในคาเฟ่ที่สำคัญก็คือการให้ของขวัญนะครับ ก็หนึ่งครับถ้าเกิดเราให้ของขวัญกับนักเรียน ก็จะได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผมในจุดนี้ในเรื่องของคาเฟ่จุดถัดมาครับจะเป็นเรื่องของ Lesson หรือการเข้าคลาสสอนนักเรียนนะครับ ซึ่ง
様々な授業やイベントが準備されているので、
การเข้าคลาสสอนนักเรียนของเกมนี้ก็คือโดยปกติแล้วตอนเริ่มมาเราจะมี
ご希望のスケジュールを選んでください。
cap ตรงนี้ต่อวันแค่สาม cap อ่าแค่สามใบเท่านั้น แต่สามารถขยายได้ด้วยการทำ rank รวมของตัว Lesson ตรงนี้ให้มันขยายไปเรื่อยๆตามจุดที่กำหนดนะครับ เช่นอย่างปัจจุบันของผม ไอ ดี นี้ก็คือมันเกิน ห้าสิบ มาแล้ว ก็จะได้ หก ตั๋วต่อใบ แต่ถ้าเกิดขยายถึง แปดสิบ มันจะได้มาเป็น เจ็ด ตั๋วนะครับ ก็ในช่วงแรกๆส่วนตัว อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับก็คือ จะเน้นในการขยายในเรื่องของเลเวลไปก่อนในช่วงแรก แต่พอเมื่อขยายเสร็จแล้ว แล้วพอได้ตั๋วออกมาอ่าอย่างสักอาจจะสัก หก หรือ เจ็ด ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นเรื่องของสอง aspect แล้วในการที่จะเลือกเข้าไปสอนนักเรียนก็คือ aspect แรกก็คือเป็นเรื่องของการฟาร์มทรัพยากรนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวกดให้ดูอ่ะอันนี้นะครับ อันนี้เป็นการสอนในอ่าบริเวณของเกเฮนาสิ่งที่ได้รับมีโอกาสได้รับก็คือเป็นเรื่องของอ่าหนังสือแล้วก็ disc ของเกเฮนานะครับ ซึ่งอ่าแต่ละขั้นก็จะมีการ drop ที่แตกต่างกันไป โดยปกติแล้วไอ้สองอันสุดท้ายตรงนี้มันจะ drop เป็นระดับสีม่วง ก็จะมีหลายๆคนที่เลือกฟาร์มกันจากในเรื่องของอ่าสมุดกับ disc สีม่วงของแต่ละโรงเรียนนะครับ แล้วก็อีก aspect หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความสัมพันธ์นักเรียนนะครับ ก็เช่นอันนี้อย่างอันนี้ของผมก็คือมีทางฟีน่าแล้วก็มีทางโคโคนะถ้าเกิดว่าเข้าไปสอนสิ่งที่ได้รับก็คือเป็นเรื่องของค่าความสัมพันธ์แน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีโอกาส drop เพิ่มเติมก็คือจะเป็นเรื่องของเศษตัวละครนั้นๆนะครับผมแต่ว่าก็อย่าไปหวังอะไรกับมันมากเพราะว่ามัน drop ได้ค่อนข้างยากในจุดๆนี้นะครับ
ここでは先生がスケジュールを。
โอเคถัดมาในส่วน Student ก็จริงๆมันก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนานักเรียนซะมากกว่า ซึ่งผมเคยทำมาแล้วว่าการพัฒนานักเรียนมีวิธีอะไรบ้าง สามารถไปดูได้ในคลิป Blue Archive หนึ่งศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ Formation อันนี้เรื่องการจัดทีมมีอธิบายไว้แล้วอยู่ในคลิป หนึ่งศูนย์สอง สามารถไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ Club Club เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ้าคุณมี Club อยู่แล้ว อย่างน้อยๆก็แค่หา Club เอาไว้นะครับ แล้วก็เข้าไป login ทุกวัน สิ่งที่ได้รับแน่นอนก็คือจะเป็นเรื่องของพลังงาน สิบ หน่วย ซึ่งพลังงานที่ได้มาจากการ login ตรงนี้มันจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ในจดหมาย แล้วก็อย่าลืมไปกดรับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้ครับผม ถัดมาจะเป็นเรื่องของการ craft ซึ่งการ craft ตรงนี้มันจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า keystone นะครับซึ่ง keystone ตรงนี้ก็จะใช้ในการเป็นสารตั้งต้นในการ craft โดยที่โดยปกติแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะมีการ craft กัน สอง แบบก็คือเป็นสายสะสมเฟอร์นิเจอร์หรือสายสร้างของขวัญเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์นักเรียนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนสำหรับเบื้องต้น โอเคต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่อง shop นะครับ ก็ใน shop ตรงนี้
暇だなあ。
สิ่งที่สำคัญที่ต้องรู้ไว้ก่อนก็คือเกมนี้
ああ、
ส่วนใหญ่
いつから来てました。
ใน shop จะเป็นการ reset รายเดือนนะครับ แต่ว่าก็จะมีหลาย ๆ ร้านที่ reset รายวันก็มีอย่างเช่น ร้านแรกเลยก็คือจะเป็นทางร้านร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการ reset รายวัน สิ่งที่ขายจะเป็นพวกใบรายงานที่ใช้อัพเลเวลนักเรียน หินอัปเกรดอุปกรณ์ แล้วก็ทาง artifact นะครับผมก็จะมีของประมาณนี้สำหรับร้านแรก ส่วนวิธีการเลือกซื้อก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณขาดอะไร แล้วก็จะขึ้นอยู่กับในเรื่องของจำนวนเครดิตที่คุณมีด้วย ถ้าเกิดว่าเครดิตคุณน้อยก็ไม่ค่อยจะน่าลงทุนกับส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนของผมตอนนี้มันมีเครดิตประมาณสองร้อยล้านแล้ว แล้วก็ของในร้านนี้ก็ขาดค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกที่จะซื้อมาผมถัดมาจะเป็นร้านค้า Enigma Enigma มันจะแบ่งออกมาเป็น Enigma หนึ่งกับ Enigma สองนะครับ แต่ว่าขออธิบายเฉพาะ Enigma หนึ่งแล้วกัน เพราะ Enigma สองแนะนำให้ข้ามไปเลยเป็นร้านที่ไม่ได้สำคัญนะครับ Enigma หนึ่งจะเป็นร้านที่เอาไว้แลกพวกเศษตัวละครต่างๆนะครับ โดยที่ Enigma นี้จะหาได้จากไหน Enigma วิธีหาหลักๆเลยก็คือเป็นการเปิดพวกตู้กาชาแล้วได้ตัวละครซ้ำเราก็จะได้ในเศษ Enigma ตรงนี้มา หรือว่าอาจจะเป็นพวกการลงอีเวนต์บางอีเวนต์แล้วก็อาจจะมีการแจกจากพวกคะแนนสะสมจากการตี raid boss ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแต่แต่ส่วนเนี้ยส่วนตัวก็มองว่าถ้าจะใช้จริงๆก็ควรจะเลือกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะราคาแพงพอสมควรในการจะใช้ทีนึงนะครับผมร้านนี้อย่างที่บอกไปข้ามไปมันของไม่ได้คุ้มค่ากับราคาที่ต้องเสีย แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นร้านค้าที่ต้องใช้หน่วยเงินจากการตี raid boss นะครับ โดยที่อันนี้จะเป็นร้านค้า Total Assault Total Assault ก็คือ raid boss สีเดียว ซึ่งจะมาในช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมีแค่เพียงเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับการตี raid boss โดยที่ร้านค้า Total Assault ก็จะมีเศษตัวละครให้เลือกพอสมควร แล้วก็สำหรับผู้เล่นช่วงต้นเกมแล้วส่วนตัวก็มองว่าให้โฟกัสที่การแลกพวกเศษตัวละครเป็นหลักโดยเฉพาะตัวละครสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งตัวละครสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างก็จะอยู่ในคลิป หนึ่งศูนย์สาม สามารถไปดูกันได้เหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็น Grand Assault Grand Assault มันจะเป็น Raid Boss เหมือนกัน แต่จะมีเกราะสามสีให้ตี ซึ่งเราก็ควรจะตีให้ครบทั้งสามสีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญในร้านนี้อ่ะถ้า พูดกันตามตรงก็คือสามเศษตัวละครนี้ไม่ได้มีความสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทั้งสองร้านนี้สิ่งที่มันจะมีเหมือนกันเลยก็คือเป็นพวกทรัพยากรในการอัพนักเรียนแต่ละโรงเรียน พวก disc พวกสมุด อ่าอัพ skill อะไรพวกนี้ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆ ให้มาแลกที่ร้าน Grand Assault จะดีกว่า เพราะ Total Assault ควรจะเอาพวกเศษพวกนี้ไปลงกับเศษนักเรียนซะอ่ามันน่าจะดีกว่านะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นร้าน อ่าเหรียญ PVP นะครับ ซึ่งร้านนี้ พวกเศษตัวละครส่วนตัวก็มองว่าค่อนข้างจะแพงระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุ้มค่ามากๆ และก็น่าจะเก็บในเรื่องของเหรียญนี้เอาไว้แลกก็คือเป็นเรื่องของ เอ พี ตรงนี้ วิธีซื้อก็กดอย่างนี้ครับ แล้วก็กด purchase select นะมีให้ confirm อีกหนึ่งที่ แล้วพอ ซื้อเสร็จปุ๊บ มันจะมีเป็นปุ่มให้เรา refresh ได้ โดยที่เราจะสามารถ refresh ได้ สาม ครั้งนะครับ ต่อวัน ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งสามารถซื้อได้ สามร้อยหกสิบ เอ พี ในกรณีที่เราต้องการที่จะเร่งฟาร์ม หรือว่าต้องการใช้ เอ พี ด่วนๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านที่รีรายวันอีกหนึ่งร้านเหมือนกันนะครับผม ถัดมาจะเป็นร้าน Joy Flying Drill Joy Flying Drill หรือร้านสอบประมวลผลนะครับ ก็จะเป็นการรีรายเดือน ของสำคัญสำคัญจะอยู่ที่บรรทัดแรกนะครับ แล้วก็ สำหรับผู้เล่นในช่วง อาจจะเข้าสู่ช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมแล้ว เนี่ยครับไอ้พวกไอ้ตัว Fusion Keystone หรือว่าจะเป็นพวก Artifact พวกนี้ก็จะกลายเป็นตัวเลือกในการแลกเช่นกันนะครับ ต่อมาร้าน Expert Permit ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ หาฟาร์มได้ยากมากๆสำหรับไอ้ตั๋วใบนี้โดยเฉพาะผู้เล่นช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าผู้เล่นช่วงต้นเกมจะหาได้จากพวก quest รายวันหรือ quest รายสัปดาห์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่สำหรับผู้เล่นที่อ่าเลเวลตันแล้วอาจจะหาส่วนนี้ได้ง่ายหน่อย โดยร้านนี้สิ่งที่ขายมันจะเป็นพวกเศษตัวละครที่เป็นพวกตัวละครแจกฟรีหรือว่าตัวละคร limit อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ส่วนตัวโดยเฉพาะขอแนะนำเฉพาะพวกผู้เล่นช่วงต้นเกมแล้วกันก็ไม่แนะนำให้แลกเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเปลืองมากๆ ถ้าคุณมีไอ้แต้มตรงนี้ อยากให้คุณมาโฟกัสที่ข้างล่างตรงนี้มากกว่า ก็คือจะเป็นพวกใบเลือกอุปกรณ์ ที่สองถึงที่หกนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตน่าจะมี ที เจ็ด เข้ามาแต่ไม่ชัวร์ว่าเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ถ้าคุณขาดเงินจริงๆ อาจจะมาแลกในส่วนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเครดิตโดยที่มันจะสามารถ แลกห้าล้านต่อ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยตรงนี้ก็ถือว่าแพงพอสมควร แต่ก็ถ้ามันขาดจริงๆ ก็จะเป็นตัวเลือกในการแลกไปได้นะครับ โอเค จุดถัดมา สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะมีเป็นอ่ามันจะมีเป็น guide mission อันนึง ก็คือจะเป็นไกด์ที่ได้โนโนมิก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ อันนั้นสำคัญมากๆ แล้วก็สำหรับ ตรงนี้นะครับมันจะมีเป็น
おかえりなさい。
Event Recap ให้เราเข้ามา
先生、一緒にこれ までの思い出を振り返ってみませんか？
Event Recap จะมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือเป็น Event Story Event Story ก็คือ เป็นการกลับไป rerun พวก Event ที่เคยเข้ามาแล้วสองรอบ และรอบนี้มันจะเข้ามาเป็น Event ถาวร ซึ่งเราสามารถเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ก็จะมีบางอีเวนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นจบก็จะได้เป็นพวกตัวละครนั้นๆมาพร้อมกับเศษอีก สามสิบ เศษ อย่างเช่นอีเวนต์อีวานคูปาร่าถ้าเล่นจบก็จะได้โนโดกะอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีเขียนบอกไว้อยู่ข้างล่าง แต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ Guide Task ตรงนี้นะครับซึ่ง Guide Task ตรงนี้ ณ ปัจจุบันนี้จะมีอยู่ แปด ไกด์ที่ เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็จะเข้ามาอยู่ในนี้สำหรับคนที่ ยังไม่เคยทำนะครับผม โอเค Guide Task เป็นยังไง Guide Task ก็คือเนี่ยครับเดี๋ยวพอกดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็น quest ตรงนี้ โดยเริ่มแรกมันจะเปิด quest เฉพาะของวันแรกให้เราทำได้อย่างเดียว ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือพยายามเก็บ quest ตรงนี้ให้มันครบ โดยส่วนตัวคิดว่าประมาณวันที่สี่หรือวันที่ห้าถ้าเก็บ quest ได้เกือบครบ มันก็จะได้แต้มตรงนี้ ครบร้อย ถ้าเกิดว่าได้ครบร้อยปุ๊บให้เรากดเคลมตรงนี้เลย แล้วก็ มันจะมีการปลดที่
こんにちは。
task อันใหม่ให้เรานะครับ ซึ่งเราก็ต้องไล่ไปเหมือนเดิม
おかえりなさい、
โดยที่มันจะค่อยๆปลดรายวันไปทีละวันทีละวันเช่นกัน
先生。
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปลดตรงนี้ไปแล้ว เราก็พยายาม ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามกลับมาเก็บ quest ไอ้พวกนี้ให้ครบนะครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันแจกจาก quest พวกนี้มันคือเป็นพวก ทรัพยากรในการอัพนักเรียนที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
こんに。
ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ main game หลักแล้ว
うーん、
main game หลักจะต้องเข้ามา
ね、いるのかな。
ในปุ่มขวาล่างเมื่อกี้ครับ แล้วก็ ขออธิบายในเรื่องของนี่ก่อนเลย เป็นเรื่องของอ่าทางอีเวนต์นะครับก็
降臨大祭。
อีเวนต์ของเกมนี้ ถ้าเป็นอ่าถ้าเกิดว่ามีช่วงไหนที่อีเวนต์เข้ามาก็ควรจะฟาร์ม
新たな利息の地平がやってまいりましたわ。
เพราะว่าอีเวนต์พวกนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถฟาร์มในเรื่องของ
こんにちは、
ทรัพยากรต่างๆในการอัพนักเรียนเนี่ยครับก็พวกนี้มันก็จะมีเป็นตัวเลือกให้เราซื้อค่อนข้างเยอะพอสมควร
先生。何かお探しですか？お待ちしておりました、
แล้วก็
先生。うーん。
ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงแคมเปญ normal หรือ
こんに
hard คูณสองอะไรพวกนี้ก็ สามารถเข้ามาฟาร์มในพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวในเรื่องของด่านทั่วไปตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามไต่ให้เร็วที่สุดนะครับ ของทุกๆคนเลย เพราะว่า ยิ่งไต่ขึ้นไป เรื่อยๆ มันจะทำให้ ไอ ดี ของเรามันโตเร็วขึ้นนะครับ ด้วยการ เนี่ยครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจบด่านไอ้พวกอย่างที่บอกไปก็คือสาม อ่า สาม ห้า หก ห้า เก้า ห้า ตรงนี้มันจะได้การขยายคาเฟ่ขึ้นมา แล้วทำให้เราได้คาอ่าในเรื่องของ
よし、
เอ พี ต่อวัน
今日もいい天気ですね。
ที่มากขึ้นไปด้วยนะครับผมในจุดๆนี้ ต่อมาเป็นเรื่องของ Story Story จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถฟาร์มเพชรได้ โดยที่หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็เป็น Main Story ซึ่ง Main Story ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดในการฟาร์ม เรื่องของเพชรได้ดีมากๆ แล้วก็ใครที่อยากเข้าใจเรื่อง lore ก็ เข้าไปอ่านในนี้นะครับ Mini Story ตรงนี้ยังมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ Group Story ตรงนี้มันจะมีเงื่อนไขในการปลดก็คือ คุณจะต้องมีนักเรียนในชมรมนั้นๆ ถึงจำนวนที่กำหนด แล้วมันจะปลดให้คุณเข้าไปเล่นแล้วก็เก็บเพชรได้เช่นกันนะครับ ต่อมาในส่วนของ Bounty นะครับ ซึ่ง Bounty ตรงนี้อ่ะ โดยทั่วไปแล้วมันจะมีตั๋วให้เราลงอยู่ที่ หก ใบต่อวันนะครับ แล้วก็ วิธีการลงก็คือเนี่ยครับกดเข้าไปแล้วก็เข้าไปเลือกตีในด่านที่เราต้องการจะฟาร์ม โดยที่โดยปกติแล้วส่วนตัวก็คือจะมองว่ามันมีอยู่สอง aspect ในการเลือกฟาร์มก็คือทรัพยากรรายโรงเรียน เช่นอันนี้เนี่ยครับก็จะเช่นด่านนี้ก็จะมี drop อยู่ สาม อย่าง ถ้าเกิดว่า อยากฟาร์มในสามโรงเรียนนี้ ก็จะเลือกฟาร์มอย่างนี้ หรือว่าอีก aspect หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเลือกฟาร์ม artifact นะครับผม ซึ่ง artifact เดี๋ยวช่วงหลัง ไม่ช่วงหลังใช้คำว่าช่วงกลางๆของเกมแล้วกันมันจะ ประมาณว่าเป็นคอขวดในการที่จะอัปเกรดตัวละครประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรจะต้องฟาร์มทุกวัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามขยายให้มันไปถึงขั้นสุดเพื่อให้มันมีโอกาส drop เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคถัดมาจะเป็น Commission นะครับ Commission จะเป็นอีกหนึ่งจุดในการฟาร์มทรัพยากรแบบเฉพาะเจาะจง ก็มันจะมีเป็นเรื่องของการฟาร์มพวกใบรายงานแล้วก็เป็นส่วนของเงินนะครับ อันนี้ ต่อมาเป็น Scrimmage Scrimmage มันจะเป็นการฟาร์มเรื่องของอุปกรณ์ในการอัปเกรดปืนนักเรียน
学園交流会では、様々な成長材料などをもらうことができます。
สำหรับนักเรียนที่ปลดระดับ ห้า ดาวขึ้นไปแล้ว มันจะมีการใส่อุปในเรื่องของอาวุธประจำตัว ครับแล้วก็อาวุธประจำตัวตรงนั้นสามารถอัปเกรดได้ด้วยการหาอุปกรณ์จากในนี้นะครับผมโดยทั่วไป จะได้มาวันละหกครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เติมทั้งรายเดือนแบบชุดใหญ่กับชุดเล็ก
雨、降るのかな。
ใน Bounty และ Scrimmage ของคุณจะมีวันละ สิบห้า ตั๋วแทน แล้วก็ Scrimmage คุณจะไม่ต้องเสียในเรื่องของพลังงานในการลง ถ้าเกิดว่าคุณเติมเงินนะครับ แล้วก็สุดท้าย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Tactical Challenge ครับ Tactical Challenge ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดในการฟาร์มเรื่องของเพชร ที่สำคัญมากๆนะครับ ก็ ทุกๆวันเราจะสามารถเคลมในเรื่องของรางวัลประจำวันได้นะครับ ที่ปุ่มนี้ ซึ่งรางวัลประจำวันตรงนี้จะอ้างอิงตามอันดับณเวลาที่คุณกดในการเคลมตรงนั้น ซึ่งสามารถเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับ Reward แล้วก็มาดูที่ Day ตรงนี้ มันก็จะดูได้ว่าในอันดับของคุณมันจะสามารถได้รับรางวัลเท่าไหร่บ้าง และปุ่มนี้มันจะสามารถกดได้หลังเวลาเที่ยงตรงของแต่ละวันนะครับผม โอเค เราก็
こんなに食べられない
ขอปิดท้ายในเรื่อง อ่าพื้นฐานตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ สาม อย่างนี้จะเป็นคอนเทนต์หลักของเกมนี้ สาม อย่างนะครับ ก็คือ Total Assault หรือการตี Raid Boss ธรรมดา ผมขอเรียกว่า Raid Boss ธรรมดาแล้วกันก็คือจะเป็นการตี Raid Boss ในช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนนะครับ มันจะเป็นคอนเทนต์ต้นเดือน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามตีให้ได้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับสำหรับอันนี้ แล้ว week ถัดมาหลังจากที่ทาง Raid Boss เข้ามันจะมาเป็น Joint Fighting Drill หรือการสอบประมวลผลนะครับ ซึ่งการสอบประมวลผล ก็จะมีกฎและอะไรอะไรพวกนี้ที่แตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละรอบ ก็โดยส่วนตัวแล้วถ้า ถ้าเกิดว่ามันอ่าตีระดับสูงๆไม่ไหวก็ไม่ต้องไปฝืน เพราะนี่คือการสอบประมวลผล ย้ำว่านี่คือการสอบประมวลผล มันคือมันคือเป็นการวัดระดับ ไอ ดี ของคุณ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนให้มันทรมานตัวเองขนาดนั้นนะครับสำหรับจุดจุดนี้
うん、
แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Grand Assault Grand Assault หรือ
うん、来るのかな。
Grand Raid Boss ก็คือ Raid Boss ที่มี สาม สีนะครับ โดยที่มันจะมาต่อจากทาง Joy Fake Deal ทุกๆเดือน ซึ่งไอ้จุดจุดนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการแข่งขันค่อนข้างน้อย แต่อย่างน้อยๆคุณควรจะต้องตีไอ้ Raid Boss ในเนี้ยทุกสีอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะให้มันนับในเรื่องของอันดับขึ้นมา และเมื่อจบซีซั่นมันก็จะได้ในเรื่องของตั๋วกาชาตรงนี้นะครับ ซึ่งตั๋วตรงนี้จะมีวันหมดอายุ ส่วนวันหมดอายุมันจะหมดนับยังไง สามารถไปดูได้ในคลิป Grand Assault ของช่องนี้ มีบอกไว้อยู่แล้วนะครับผม ก็หลักๆแล้ววันนี้ก็น่าจบลงแค่นี้แหละกับคลิป หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวอร์ชันทำใหม่นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้น แล้วก็หวังว่ามันจะตอบโจทย์กับผู้เล่นใหม่ได้ดีพอสมควรนะครับกับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็น่าจะจบลงแค่นี้กับวันนี้ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ